ถ่ายรูปเสร็จแล้วอยากปรับรูปแบบการเบลอของฉากหลัง แล้วก็การใส่ลายน้ำในรูปภาพทำยังไงวันนี้เรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มเปิดรูปภาพจากในแกลเลอรี่ของเรานะคะ เป็นรูปภาพที่เราได้ถ่ายเอาไว้แล้วนั่นเอง เมื่อเราได้รูปภาพที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้สังเกตค่ะ จะมีเขียนว่าเปลี่ยนเอฟเฟกต์พื้นหลังนั่นเอง เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ รูปจะทำการประมวลผลสักพักหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราสังเกตที่แถบบาร์ด้านล่างนะคะ จะมีเอฟเฟกต์ตามด้านล่างเลยว่าเราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังของเราเป็นแบบไหนได้บ้าง อย่างตัวอย่างนะคะ เป็นการเปลี่ยน bokeh หรือว่าเปลี่ยนรูปร่างต่างๆของ bokeh นั่นเองค่ะ สามารถเลือกได้เป็นทั้งดาว เป็นทั้งรูปผีเสื้อ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ตรงนี้ จะเห็นว่าโหมดต่างๆเนี่ยมีมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ เพราะว่าตัว Galaxy S21 ค่ะ เพิ่มในเรื่องของโหมด Studio เข้ามานะคะ เวลาที่เราปรับละลายฉากหลังเนี่ย เราสามารถเลือกปรับแสงให้กับตัววัตถุ หรือว่าเพิ่มแสงให้กับวัตถุได้ด้วยนั่นเองค่ะ ในการถ่ายรูปแต่ละรูปนะคะ เราอาจจะอยากได้อารมณ์รูปเนี่ยแตกต่างกันออกไป เราก็สามารถเลือกปรับเอฟเฟกต์ได้ตามอารมณ์ณตอนนั้นของเราก็ได้ค่ะ หากเราแตะไปที่ตัววัตถุหรือว่าแตะไปตรงไหนก็ตาม ตรงนั้นก็จะเน้นในเรื่องของความคมชัดนะคะ แล้วก็เน้นให้ฉากหลังละลายนั่นเองค่ะ หากเราได้เอฟเฟกต์ที่ต้องการแล้วก็กดบันทึกได้เลย ในโหมดแกลเลอรี่ของ Samsung Galaxy S21 นะคะ นอกจากการปรับรูปภาพแล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆ ในเรื่องของการแก้ไขรูปภาพนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกฟิลเตอร์นะคะ ที่ตัวเครื่องเนี่ยมีเอามาให้อยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อแอปพลิเคชัน หรือว่าไปโหลดแอปพลิเคชันปรับแต่งสีภาพอื่นๆมาเลยนะคะ อันนี้ตัวเครื่องสามารถปรับแต่งฟิลเตอร์ได้ตามอารมณ์ของภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของการเพิ่มสติกเกอร์ต่างๆ หรือว่าสแตมป์วันที่นั่นเองค่ะ หรือใครนะคะมี AR Emoji เป็นของตัวเองก็สามารถนำมาใส่ในรูปภาพของเราได้เช่นกัน อยากจะได้หน้าตา Emoji แบบไหนก็สามารถเลือกใส่ได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันมาเพิ่มนั่นเองค่ะ หากต้องการใส่ลายน้ำนะคะ ที่เป็นรุ่นโทรศัพท์ที่เราถ่ายออกมา ก็สามารถกดเลือกตรงรูปปฏิทิน แล้วก็เลือกรูป Samsung Galaxy S21 Ultra 5G ออกมาได้เลยค่ะ ก็จะมีตามรุ่นโทรศัพท์ที่เราใช้งานนะคะ แต่ละรุ่น ลายน้ำตรงนี้ก็จะขึ้นให้เราไม่เหมือนกันนะคะ หากเราปรับรูปภาพเป็นที่พอใจแล้ว เรายังสามารถกดแชร์รูปภาพของเรานะคะ ไปยังแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น LINE หรือว่า Facebook ผ่านในหน้าแกลเลอรี่ของเราได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ถ่ายรูปไม่ค่อยเป็นนะคะ เราลองถ่ายออกมาแล้วปรับสีภาพปรับฟิลเตอร์นิดหน่อย ก็จะได้รูปภาพหรือว่าอารมณ์ของภาพที่แตกต่างออกไปแล้วค่ะ